สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กำลังสั่งงานนะครับ นี่เอากันหน้างานเลย ก็อีกเจ้าหนึ่งนัดไว้นะครับ ตอนเช้าแล้วทีนี้ เลี้ยงเพลพระนะครับ ก็ต้องรอตอนบ่าย ต้องทำเจ้านี้ให้เสร็จก่อน พอดีไปเจอกันกลางทางพอดีนะครับ ไม่งั้นก็จะตีรถเปล่ากลับอีก
แล้วเนี่ย
ผมว่าต้องไม่ย้ายหรอก
เอากัก กักน้ำไว้ แปลงมันสูงเข้า
นาพี่วิ่งหมดเลยเนี่ยรางเลิงเนี่ยรางรางเนี่ย พี่ต้องวิ่งหมดอะ
อ๋อ
หรือจะเก็บวิ่งคันก่อนนะเนี่ย
วิ่งคันก่อนดิ
เนาะ
เอ็งต้องวิ่งคันก่อน
นี่ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงแปดร้อยครับ
ไถเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบ
อ่า
อย่าไป
งั้นพี่โสวิ่งคันโน้นให้ดีอ่ะ
อย่าไปย้าย อ่า พี่พี่วิ่งคันนี้ใหม่ปุ๊บอะ
เนี่ย
ไอ้นั่นมันหลาน
ก็บริเวณด้านไกลหญ้าเขียวๆนะครับ มันจะต่ำเดี๋ยวจะเอาทางนี้ไป ล้มขนาป่ะพี่โส
ตั้งเลย วิ่งวิ่งคนาขึ้นใหม่นะแน็ก
อ่ะแล้วใครมาเกี่ยวข้าวพี่โส
ก็นะมันเป็นชั้นๆนะครับ ก็ต้องเคลียร์ให้ดีๆ ข้างล่างนู้นเขาเอาแมคโครมาจกไว้ก็มันต่ำนะครับ แล้วเขาจะนี่นะครับคันหน้าเราเนี่ยจะวิ่งปะจะใช้สำหรับรถเดินนะครับ แล้วก็ด้านนี้ จะพาดินมานะครับ ใช้ถนนด้านขวามือเรานะครับ อ่ามันสูงนะครับ เดี๋ยวจะ พาดินไปไว้ทางนู้นนั่นทุกเขียว ต้นพงเขียวนะครับ แล้วก็นู้นชายคลองนะครับ ก็จะพาดินมาทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาดินนี่ปะเป็นถนนนะครับสำหรับเดินรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงหน้างานไงเขาว่ากันนะครับ ก็ทั้งวันนะครับ วันนี้ไม่เสร็จแน่พรุ่งนี้ต้องมาซ้ำนะครับ ทีแรกเขาจะทำกระทงนี้ด้วย ด้านนี้ต่ำนะครับ ด้านหน้าเรานะครับ ตรงที่รถมันอยู่นะมันเป็นอ่าคนากั้นอยู่ เขาจะย้ายคันหรือจะ ยังไงไม่รู้กำลังเจรจาอยู่ น่าจะลงตัวแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไงเราค่อยว่ากันนะครับ นั่นแหละครับ ถอดใบด้านหน้าออก จะไถก่อนนะครับไถพลิกหน้าดินก่อนจะล้มคันมั่งวิ่งข้างคันมั่ง แล้วค่อยมาดันดินที่หลังนะครับปราบที่หลังนะครับ ก็จะวิ่งคันนาใหม่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ต้องวิ่งให้ปนเยอะหน่อย ก็ล้มใหม่นี่จะ เจอแต่ก้อนกีแตใหญ่ๆนะครับเพราะคะนาเก่ามันค่อนข้างจะแข็งนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น หกพันหก นะครับ ทีมงาน สามสลึงนะครับเมืองเก่าพิจิตรนะครับ ก็จะเอาลูกหน้าขึ้นอีกนะครับ ก็แหวกดินแล้วก็ทำดินให้ป่นนะครับ ซ้ายขวา
รถเราวิ่งรอบ
โอ้โหแป๊บเดียวนะครับลึกแล้ว แม่ทีมงานนี้ไว้ใจได้ครับการทำงาน
ไอ้รูเล็กรูน้อยที่มันรั่วมันก็จะ
อ่าหายหมด จะถึงดินแดง
ดินค่อนข้างจะสวยนะครับวิ่งง่าย อ้าวเรามาดู เจ็ดพันหกมั่งนะครับ จะทำทำคันให้รถเดินนะครับ ก็เขาจะ ลากกระบะด้วยนะครับใส่ข้าวใส่ปุ๋ย นี่นะครับเอาไว้เดินคันที่กำลังรถไถทำอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็พังคันเก่าก่อนนะครับ ดินค่อนข้างจะแข็งสักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นคะนาเก่า อยู่ที่บ้านไผ่ที่รุ่นพิจิตรนะครับ โอ้หลายไร่เลยทีเดียววันนี้ แต่ยังไงไม่เสร็จแน่นะครับวันนี้ พรุ่งนี้ต้องมาซ้ำ เจอถุงปุ๋ยนะครับเขาไว้สำหรับอุดร่องน้ำนะครับ เวลาเขาระบายน้ำมันจะหนุนผานนะครับ อ่าว่องไวเลยทีเดียว เริ่มชักดินขึ้นหลังคันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็เอาดินจากข้างคันมาช่วยด้วยนะครับ ความกว้างและความสูงยังไม่พอนะครับ เริ่มถอยเหยียบถอยย่ำแล้วนะครับ ก็เอาใบด้านหน้าวางไว้เดี๋ยวมาเก็บที่หลังนะครับ มาเก็บตรงช่วงหัวคันน่ะแต่เอาไว้ที่หลังนะครับมาเก็บทีเดียวเลย นี่นะครับถ้าใบด้านหน้ามา อ่าติดมามันจะติด ใบดันนะครับใบดันหน้า ก็เลยต้องถอดนะครับ ก็เดินไปใส่ใบด้านหน้านะครับ ใส่ใบด้านหน้าเสร็จก็จะเริ่มเหยียบแล้วนะครับ เริ่มเหยียบเริ่มย่ำข้างคันไปถึงหัวคันนานี่นะครับ อ้าวใส่ใบด้านหน้าแล้วครับ ใช้ใบด้านหน้าเก็บรายละเอียดข้างคันนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ทางหัวนู้นนะครับ มันค่อนข้างจะต่ำ โอ้แต่ดินสวยมากครับ กะ ระยะได้พอเหมาะพอเจาะเลย ระหว่างที่คันนี้เก็บรายละเอียดอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำการย่ำนะครับทำการเหยียบ เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นมั่ง เดี๋ยวไปดูเจ็ดพันหกมั่ง นะครับ อ่าส่วนคันนี้ก็เริ่ม สาดดินเข้าทางขวามือเราแล้วนะครับ โอ้ดินสวยมาก แต่มาทาง หน้าเรานี่ค่อนข้างจะหนึบหน่อยนะ ก็ ขากลับมานี่ก็ถอยย่ำมาด้วยนะครับ นี่นะครับชักดินเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงเที่ยงนะฮะเจ้าที่หาไว้ ตอนแรกนะครับ ที่เขาเลี้ยงเพลพระนะครับ ก็ต้องหยุดทางนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มา ทำ เผินโดนเสร็จแล้วก็กลับมาใหม่นะครับท่านผู้ชม โอ้มาแต่ละพื้นไม่ต้องกลัวไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดชั่วโมงนะครับพื้นหนึ่งอะ ทางขวามือเราที่วิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างจะเปียกนะครับ ก็พยายามเอาทางซ้ายมือเราไปหานะครับ ค่อนข้างจะอ่อนนะครับดินทางขวามือเรา นะครับดินอ่อนก็จะมีการติดล้อนะครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ถอยย่ำไปด้วย ความสูงยังไม่พอนะครับ อ้าวเรามาดู คันนี้มั่ง เจ้าของนาบอกว่าไม่ต้องการออกเยอะนะครับนี่กันข้างขวาไปแล้วนะครับต่อไปก็จะกันข้างซ้าย แหมมัวไปโมอยู่นู่นดูคันนู้นนะครับ เดี๋ยววิ่งมากันด้านซ้ายมือเราก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ คันนาคันนี้นะครับ นั่นนะครับเริ่มวางผานกันข้างคันแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนาคันนี้ ไปเดี๋ยวมีงานตรงไหนบ้างต่ออะไรบ้างก็ เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เกลี่ยดินมาไว้บริเวณด้านหน้าเรานะครับมันต่ำนะครับ ก็เพราะเดี๋ยวจะต้องเอาดินด้านซ้ายมือเรานะครับ เอาไปใส่ทางคันอีกครับเพราะว่าความกว้างยังไม่พอ เอามาใส่ไว้เยอะหน่อยเดี๋ยวจะจมเข้า เนี่ยครับความกว้างมันยังไม่พอนะครับ ดินชักเริ่มอ่อนนะครับ ก็ความกว้างเอาแค่นี้นะครับใช้โก้งเดินอย่างเดียวทีนี้ก็เราจะเริ่มย่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวที่รอยไถไปนี่เขาจะ วิ่งปะทางด้านซ้ายมือเรานะครับ โอ้โหงานเยอะดีนะเจ้าของนาไม่เปลี่ยนแปลงสั่งแล้วสั่งเลยถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วโหกินชั่วโมงแย่เลย ช่วงนี้ก็จะถอยหลังมาใช้ผานแหวกนะครับ ทำร่องให้ลึก เผื่อเจอรูหนูลุงเออลุงงูรูปูอะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็ วิ่งชักดินเข้าทางซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็เหยียบให้แน่น เหยียบแล้วก็ย่ำให้แน่นนะครับ อ่าใช้ใบด้านหน้ามากบหน่อยเดี๋ยวจะติดซะ นี่แหละ เดี๋ยวก็กันด้านขวามือเรานะครับ สำหรับคันเดินรถ ก็เดินหน้าย่ำ ด้านล่างชายคันซ้ายมือเรานะครับ เอาให้แน่นเลย ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใช้ผานเก็บ ข้างคันนะครับ อ่าดินอ่อนหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมี งานอย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก อี พี หนึ่งนะ พบใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ